ที่โรงพยาบาลบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับมอบอาคารจิตเมตตาชูชาติดาวนภา อาคารศูนย์ทันตกรรมมูลค่า สามสิบ ล้านบาท และรับมอบเงินบริจาคอีก ห้าสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างอาคารให้บริการด้านสุขภาพของโรงพยาบาลกงไกรลาศ จากบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน พร้อมรับมอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างให้บริการผู้ป่วยในชุมชน จำนวน ยี่สิบ คัน มูลค่า สองล้านห้าแสนบาท โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขร่วมเป็นสักขีพยาน อาคารจิตเมตตาชูชาติดาวนภา เป็นอาคารสูงสองชั้นสไตล์โมเดิร์น ออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง โดยคุณปริทัศน์เพชรอำไพ บุตรชายคุณชูชาติเพชรอำไพ ชั้นที่หนึ่ง ให้บริการอาทิ คลินิกงานจิตเวชและยาเสพติด ชั้นที่สอง ให้บริการด้านทันตกรรมจำนวน หก ยูนิต โดยเป็นการให้บริการด้วยระบบดิจิทัล เช่น มีระบบนัดผู้ป่วยผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน Facebook การเอ็กซเรย์ช่องปากและกะโหลกศีรษะด้วยระบบดิจิทัล เป็นต้น